อ๋อ
อุ้ยมาถึงตัวที่กูไม่ชอบแล้วเพื่อน
เฮ้ย ทำไมเราคิดเหมือนกัน
เอาจริงอาจจะมีคนชอบพี่เขาแต่ว่าอย่าเพิ่งคอมเมนต์ด่าพวกกูอันนี้อาจจะไม่ตรงรสนิยมของพวกเราทั้งคู่แล้วกัน
ผมไม่ค่อยชอบทรงผมอย่างเงี้ย
อืมอันนี้ก็เขียนด้วย
มัน มันเป็น หนึ่ง ส่วนในที่ไม่ค่อยชอบ แล้วก็ผมรู้สึกว่า ส สีมันยังไงไม่รู้อะ มันบอกไม่ถูกอะ
แปลกๆอ่ะว่าแต่แกไม่รู้จริงๆอ่ะแล้วอย่างหนึ่งแววตาพี่แกก็อย่างว่าแหละพี่แกก็จะเป็นมา
คนเหลี่ยม
บิดแล้วรวยอ่ะเออคนเหลี่ยมอ่ะผมให้ประมาณห้าคะแนน
ใช่ใช่ ผมให้ หก แล้วกันครับ
โอเคครับก็เอาไว้ที่นั่นแหละเนาะอืมเป็นไงครับตัวนี้
ผมชอบน้องเขานะ แต่พี่สาวเขาสำหรับผมยังไม่ขนาดนั้น
หรอ
แต่ถามว่าสวยไหม คือชุดดิไซน์ดีมากอย่างแรกใช่ทรงผมมีการแบบไฮไลต์
สวยอ่ะ
อะไรเงี้ย
อุ้ยผมสวยอ่ะ
เฮ้ยเอาจริงก็สวยนะ เอาจริง ๆ อะ
ผมสวยตรงเนี้ยเอาจริงดีไซน์ character ดี
ดิไซน์ดีจริงว่ะ ตรงมือ ตรงอะไรเงี้ย สีมันตัดกัน
จริงๆอะตัวอย่างเงี้ยสวยเออผมก็ให้แปดอันนี้เห็นด้วยไม่ได้มีข้อต่างอะไรเลยอันนี้ก็ไว้ตรงโอเคคุยกันได้แล้วไว้หน้าๆหน่อยละกันอาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบใช่เลยขนาดนั้นนะใครที่ชอบเล่น
ผมให้แปดแล้วกัน อา
Genshin Impact Honkai Star Rail เนี่ยต้องรู้จักแอป UgPhone ไว้เลยนะครับเพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าเกมค่ายนี้ทั้งใหญ่อัปเดตทีนึงพื้นที่ก็เต็มเครื่องอืดนะครับเปิดเกมก็โหลดนานๆหรือบางทีออกไปข้างนอกนะครับแต่อยากเข้าเกมมาเคลียร์เรซินมาฟาร์ม quest ต่างๆเนี่ยโอ้แต่เครื่องก็ไม่แรงนะครับแบตก็เสื่อมเครื่องก็ร้อนเนาะมันก็จะลำบากกันนิดนึงแต่ว่า UgPhone เนี่ยคือมือถือเสมือนบนคลาวด์นะครับที่ทำให้คนเล่นเกมค่ายนี้ได้อย่างสบายใจทุกที่ทุกเวลานะครับแม้เครื่องจะไม่แรงราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาทตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยผมอยากเป็นเพื่อนนะครับลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่หนึ่งเท่าเท่านั้นเองแต่สเปคเนี่ยมาสูงกว่านะครับเกือบเกือบสามเท่าเลยทีเดียวตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยจะแพงนิดนึงก็จริงแต่ว่าใช้ดีแล้วก็ลื่นไหลสบายกว่าเยอะเลยนะครับใครที่กำลังสนใจ UgPhone อยู่เนี่ยสามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปที่ผมแปะไว้ได้เลยนะครับชูฉาง
ใช่ เฮ้ย ผมชอบ model ว่ะ ฟีลเหมือนน้องหยุนลี่เลยอะ
ปากอะนะลืมจออีกแล้วอะ
เฮ้ย ดูดี
เฮ้ย ไม่เท่ากันเนี่ยรองเท้าเนี่ยสไตล์
ๆ มันเป็นสไตล์
เออ
English accent.
น่ารักอะ ไม่รู้ดิ คือแบบถ้ามีคนอย่างงี้ในชีวิตจริงนี่คือจีบเลยนะ มันลงตัวไปหมดเลยอะ
ถ้าที่ ถ้าที่ชอบจัดแบบจัดๆเลยนะแบบชอบแบบมากๆอะไรเงี้ยโดยส่วนตัวสำหรับผมอะผมชอบมัดผมสองข้างนะครับที่ชอบนะ
เหมือนกัน
สวยแล้วก็มีตัวของกระพลหรือกระดิ่งสักอย่างเนี่ยแหละไม่รู้เรียกว่าอะไรห้อยตรงนี้นะครับมันเพิ่มความแบบเขาเรียกว่าไงน่าสนใจนะครับดึงดูดสายตาด้วยอืม
ก็โดยรวมก็ให้ แปด คะแนนอะ
โอเคคิดเหมือนกันเอาไว้ตรงข้างหลังฉิงเควแล้วกันสวย
ใช่
ตัวที่คอหักได้นะครับ
ใช
ประสาท่แน่นอนตัวนี้นะครับจำได้ใช้บ่อยหูสวยด้วยหูเนี่ยฮะให้หูเลยเก้านะครับ
อะไรวะน่า
แล้วก็ความเหลี่ยมอ่ะผมมีอะไรคุยแค่นี้กับเรื่องสีแดงที่ผมชอบสุดๆความเหลี่ยมหูแล้วก็เสื้อสีแดงผมให้เก้า
ตัวนี้ผมยังไม่ตรงไถว่ะ ผมอาจจะได้ให้สัก หก สัก เจ็ด อะ คือก็เป็นจิ้งจอกที่ชอบนะ แต่ยังไม่ใช่แนวนี้อะ
อ่าคุยกันได้แล้วกันเนาะอืมจะได้แบบเกลี่ยคะแนนลงมาหน่อยอ่ะทีนี้
ใช่ครับ
อันนี้ก็
ลุง <chuckles>
<laughs>
เฮ้ย ผม เฮ้ย ผมชอบ character design นะ แต่ <chuckles> แต่ไม่ชอบที่เขาออกมาตอนหลุดเรต <chuckles> นี่คุณสังเกตเลยนะ
อ๋อ
แบบ แบบว่าผู้ชายอะจะเป็นแต่แบบหนุ่มธาตุ ธาตุ เอ่อ จินภาคอะ ทุกคนเลย
อ่า
ผู้ชายที่เท่อะ
เดาไว้ก่อนเนาะลุง
เอ๊ย
คุณลุงเวฟ
ใช่ ใช่ เขาเป็นลุง เป็นลุงคนเดียวเลยอะในทีม
ชุดแกมันก็ให้อายุอยู่แล้วล่ะเอาจริงหน้าแกก็ค่อนข้างที่เป็นคนจริงจังเข้มข้นเข้มงวดกับอาจจะชีวิตแต่ทุกคนน่าจะเห็นแบบภาพเหมือนมาหลายเกมจากค่ายนี้อยู่แล้วล่ะเนาะก็น่าจะเห็นลุงเวฟกันบ่อยๆเนาะเออถ้าบอกว่าจักรวาลนี้ก็ออกมาได้เหมือนเดิมเลยว่าดุเหมือนเดิมนะครับสายตาดุเหมือนเดิมแล้วก็ยูนิฟอร์มก็บอกกับพี่แกดีอยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วงนะครับมีความสุขุมเนาะประมาณนั้น
ใช่ แบบ ใช่ เขาเหมือนมีความแบบ เหมือนเขาผ่านอะไรมาเยอะอะ เหมือนแบบ แบบว่า แบบว่าถ้าเจอเหตุการณ์ อย่างเงี้ย เขารู้ว่าจะต้องทำอะไร ประมาณเนี้ย
ผมให้เจ็ดละกัน
ผมให้ เจ็ด เหมือนกันครับ
เนาะผมไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้ชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าเขาเท่นั่นแหละอย่างที่บอกแต่ไม่ได้อะมาถึงตรงกูละได้เวลาละ
อา เฮ้ย
ไม่ต้องต้องพูดก็มาพูดคนเดียวแค่นั้นพอ
ผมรู้แล้วมันมีตัวที่จะได้ สิบ
ข่มขู่ว่ะ
จบผมชอบผู้ชายหวานทุกตัวในเกมดังนั้นสิบเอ็ด
เอาตรง ๆ อา ๆ โอเค คือ character design อะ แต่ผมมีปมกับตัวนี้ตัวหนึ่ง แบบตัวละครนี้
เรนเหรอ
คือผมอะเวลาหลุดเรตอะ ผมแม่งหลุดเรตได้แต่ แอล ซี ตัวเนี้ย ผมหลุดเรตได้ แอล ซี ตัวเนี้ย เอ่อ ขัด สาม อะ
ก็เหมือนที่ได้เจอผ่านสามอันแหละ
ใช่ แต่ในแง่ character design ต้องยอมรับว่าเท่จริง
น่ารักเนาะ
แถมในเนื้อเรื่องอะ เราเห็นการเติบโตของตัวละครอะ
ใช่เออไปดูโชตะที่ท่าหวานมากต้องแบบนี้ชอบนะครับอันนี้ผมให้ที่สุดนะคือใครจะไว้ไหนก็ช่างกูเป็นเจ้าของช่อง
ผมให้ แปดเลย เฮ้ย เฮ้ย แต่ได้นะ แบบก็สมมงอยู่นะ
หรอ
โอเคเป็นไงครับสำหรับเซเล่
เอางี้คือผมยังเฉย ๆ อะ มันบอกยากอะ
อืม
แต่มันยังไม่ถูก type ผมอะ ผมให้สัก เจ็ด คะแนนแล้วกัน
ถ้าพูดด้วยความไม่ไปแอบนะผมชอบพุงตรงนี้ผมให้แปดแล้วกันเยอะกว่าบอลนิดนึงอ่ะไปตรงนี้แล้วกันใช่เลยอยู่ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกนชินแพค Honkai Star Rail Zenless Zone Zero คุณอยู่เนี่ยก็ต้องที่ เอ ซี เค Game Top Up อยู่แล้วนะครับซึ่งทาง เอ ที เค มีทั้งแพ็ครายเดือนแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ battle pass ต่างๆมีเพียบไปหมดเลยนะครับราคาถูกมากๆถูกกว่าเติมเองแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นรอช้าอยู่ใหญ่ใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมด้วยจิงหยวน
คิง
ปัญญาเนาะ
ผมรู้สึกว่า ผมชอบแววตาเขาอะ มันมีความอบอุ่นหน่อย ใช่ไหม แบบเขาไม่ใช่นายพลที่แบบกะจะแค่สู้อะ เขามีความเป็นห่วงเป็นใยลูกน้อง มีความอบอุ่นอะ ใช่ไหมเออเป็นผู้ชายอบอุ่น
แล้วเฟเซียวล่ะ เฟเซียวไม่อุ่นเหรอเอาจริงแอนิเมชันนั้นสวยผมชอบเนาะอาจจะดึงมาเกี่ยวนิดนึงอันนี้ส่วนตัวค่อนข้างชอบตรงนี้เนาะมันดูแบบดูยิ่งใหญ่ดีอะเวลาใช้ทีหรือว่าเวลาเก็บ stack ในหนึ่งหลอดอะไรเงี้ยสวยถึงแม้ว่า
ครับ เหมือนกันเลยครับ
โอ้เนาะนี่เหมือนกันตรงนี้ผมให้เก้าแล้วกันสำหรับจิงหยวน
ผมก็ให้ เก้า ผมชอบนายพลมาก
เอาไว้หน้าฮิเมโกะเลยนะครับ
ฟีลเหมือนแบบโบเนียร่างเด็กอะ
<laughs> ก็ใช่ก็หน้าเหมือนโบนีจริงๆอะ
ใช่ เฮ้ย แต่น่ารักอะ สาวรุ่นในเกมเนี่ย คือหน้า คือแก้มมันน่าหยิกอะ
สาวรุ่นเออแต่น่ารักแต่ตาน้องคือแบบว่ารู้เลยว่า แบบเจอเมื่อไหร่เรื่องชิบหายเกิดขึ้นได้ตลอดอะน้องมีความเป็นกราฟฟิตี้เนาะแบบวาดพวกกราฟฟิตี้อะไรเงี้ยมีช่วงหนึ่งที่เล่นอีเวนต์น้องเขาอยู่อะกราฟฟิตี้อะเดินหากราฟฟิตี้ตาแทบแตกนี่ก็ให้เจ็ดละกันผมให้อยู่ที่นี่หลังเซเล่เอ้ยไว้ก่อนเลยก็ได้ประมาณนี้จริงๆลำดับก่อนหน้ามีผลนะแต่แค่วางๆไว้ให้สบายใจเล่นแค่นั้นแหละต่อไปเป็นตัวฟึ่งฟูเนาะลัวชาผมไม่มีนะในดี
แบบ ใช่ ครับ เป็นหนุ่มจินตภาพอยู่แล้ว สายตาดูแบบจ้องจะเล่นคุณอะ แบบ
ตาเขาดูเหมือนสายฮิวจริงๆเขาเป็นสายฮิวนะแต่แบบมันเขียวอะ
เขาเป็นสาย heal แต่ตาเขาดูดุมาก ส่วนด้าน character design ก็ถือว่ากลาง ๆ แล้วกันสำหรับผมอะ
และเรื่องทรงผมสีผมเนาะที่ว่าผู้ชายผมยาวที่มีคุณภาพนี่ผมชอบ
ผมให้ แปด เลยครับ
เก้านี่ไว้หลังจริงยนเลย ตอนนี้ผ่านไปสี่สิบหกนาที
อือฮึ โอ้โฮ ก็เยอะมากเลยนะอย่างงั้นน่ะ
<chuckles> เออ
คนตัดต่อจะตายแล้ว
เป็นยังไงครับสำหรับยูกง
อืม สาว ไม่รู้อะ แต่ผมยังไม่ถูกใจอะ แบบว่ามันยังไม่ได้ชอบขนาดนั้นน่ะ ใช่ครับ
อ้าวแค่นี้ <chuckles> ใช่ครับยังไม่ได้ขนาดนั้น
<chuckles>
ส่วนตัวสำหรับผมสวยดีแต่ผมไม่ค่อยชอบสีผมผมไม่ชอบอะไรเขียวๆเข้มขนาดนี้
เออ อาเหมือนกัน ๆ โทนสีน้ำเงินกับสีเขียวมันใกล้กัน แล้วผมเป็นคนชอบสีตัด ๆ อะ พอสีมันกลืนไปก็
อืม
ผมก็ไม่ค่อยถูกใจอะนะ เพราะผมไม่ใช่
ผมให้ที่หก
type นี้แล้วกัน
ละกัน
ผมให้ที่ เจ็ด แล้วกัน มากกว่า ช คุณเกียร์นิดหนึ่ง
โอเคครับงั้นก็หลังเวลนะประมาณในโซนนี้โซนนี้อ่ะเบรดดี้เบรดดี้เป็นทำลายล้างแน่นอนนะครับเบรดดี้เบรดดี้ยังไงครับ
ครับ โอ้โฮ คนนี้ชอบ เอ่อ คุณดูชุดครับ
ครับผมได้ครับ
ชุดแบบเป็นนักรบแบบว่า มันคือแบบจอมยุทธอะ จอมยุทธที่ผ่านอะไรมาเยอะอะ คุณดูทั้งแขนทั้งอะไรอย่างเงี้ย ชอบนะ ผมให้ เก้า เลย
ผมบอกเลยว่าสำหรับส่วนตัวเนาะเบรดเป็นตัวละครที่เรียกว่าเท่ได้เต็มปากเท่ทุกรูปแบบทั้งจิตใจแล้วก็เรื่องของหน้าตาแล้วเท่แบบเต็มรูปแบบเลยและอีกอย่างหนึ่งเขามีความดุดันผมให้แปดคะแนนผมชอบเหมือนกันเบรด
โทนสีดี ใช่ จริง เบสคือมันเท่จริง ๆ นะ
เออมาไว้แถวนี้เลย
ใช้ความว่าเท่ได้สิ้นเปลืองมาก
ต่อไปอันนี้เรามีอะไรต้องคุยกันอีกไหมตัวเนี้ย
ตัวนี้ สิบ ครับ
ผ่านอะไรวะลืม
ลบล้างครับผม
ผ่านอะไรวะลืม
คือเป็นตัวละครที่ผมชอบดิไซน์มากนะ Kafka มันจะชอบ rerun มากับตัวโกง ๆ ที่แบบ character design คือดีมาก
เขาจะหาว่าเราอวยตามกระแสไหมแต่ไม่รู้แต่กูชอบอะ
เออ แต่มันชอบ แต่มันชอบจริง เพราะว่าตอนที่ผมเห็น เอ่อ character design ตัว ตัวนี้ครั้งแรกตั้งแต่ patch หนึ่งจุดสาม อะ คือผมชอบเลยเว้ยสิบเต็ม
นี่ชอบอีเวนต์ตอนที่มันเป็นแบบก้อนเค้กอะแมวเค้กอะแล้วเป็นแมวคาฟก้าแล้วมันจะมีแว่นอยู่ข้างบนอะโคตรน่ารักเลยเหี้ย
อ๋อ เออน่ารัก
อันนี้ไม่ต้องเถียงกันนะครับรู้ๆกันอยู่หนุ่มไม่ได้บอกนะครับเป็นนักมวยเนาะ
ด้าน character design ผมยังเฉย ๆ อยู่นะ
มันเรียบมากเนาะด้วยความที่เขาเป็นชาวบ้านนะ
ใช่มันใช่ เขาเป็นชาวบ้านอะ เขาไม่ได้เป็นเจ้าเมือง
ชาวบ้านเออะ
เขาไม่ได้แต่ว่าถือว่าเท่นะ
แคมไฟ
คือแบบถึงแม้ character design ชุดอะไรมันจะไม่ตรง type เราเนาะแต่เขาออกแบบ
อืมอืม
model ดีนะ มีกล้ามมีอะไร แต่ผมให้
ทั้งหมดเนี้ย
เจ็ด คะแนนครับ
อืมนี่ให้แปดละกันตาสวยมากถึงแม้ว่าจะขัดกับสีโดยรวมทั้งหมดแต่ว่า
เขาดูมีความมุ่งมั่นเนาะ
สีอะมันเป็นสีฟ้าแล้วมันเป็นฟ้าประกายมันสวยมาก
สีฟ้ามันเด่นกว่าสีแดงอะเนาะ
เอาไว้ตรงหลังเซเล่แล้วกันไม่ถึงขั้นนี้ขั้นนี้เออยังสรุปแซมโป้เราเกลียดเขาจริงๆเหรอ
มั้งนะ
อ่ะต่อไปพี่เหิงอิมไบบิเตอร์ลูเน่อ่า
หนุ่มจินตภาพอีกแล้ว อา คุณเกียร์ก่อน คุณเกียร์ก่อน
ไม่อยากพูดพูดพูดกันเลยกูค่อนข้างมีปมอยู่ตัวเนี้ย
อ๋อ คือผมอะชอบร่างแรกมากกว่าไง ผมรู้สึกว่าร่างนี้มันเยอะไปสำหรับผมนะ ถามว่าเท่ไหม เท่ แต่ไม่ได้ชอบตรง type ข ขนาดนั้นครับ ครับ
อืมจริงๆตอนนี้ผมค่อนข้างมีปมพอสมควรนะครับคือ ไม่อยากเล่า
อะไรครับ
ไม่อยากเล่าในไลฟ์ไม่ลงคะแนนแล้วกัน
อ่ะผมให้เจ็ดแล้วกันนะโอเค
โอเคครับไม่อยากลงคะแนนนะใจมันเจ็บอะน้องคิดถึงตัวนี้น้ำตาจะไหลอะผู้เฉวียนนะครับต่อไปผู้เฉวียน
โอเคครับ โอ้โห
อนุรักษ์แน่นอน
คนนี้แบบมันดีอ่ะเฮ้ยคนนี้ไม่รู้จะติอ่ะโอ้โหคนนี้ชอบมากเอาจริงนะแม่งสวยที่สุดในเซียนโจเลยก็ว่าได้
เป็นไงครับ เสียงเปลี่ยนเลยอะ โอ้โห
แต่ชอบโมเดลมากชอบโมเดลแบบคือถึงจะไม่ชอบสีที่มันเป็นโทนเดียวกันก็เถอะแต่มันตีไปหมดอะข้างหลังก็ดีเห็นไหมเห็นตรงปิ่งแบบผมเห็นตรงอะไรอย่างงี้ไหม detail ชุดแล้วก็สีหน้าน่ารักอะผมให้สิบ
อืม ผมให้เก้าเพราะว่าหมั่นไส้บอลนะครับที่เหลือเห็นด้วย
<laughs>
อ่ะแค่นั้นแหละก็อยู่ข้างบนนะครับไม่ได้ติดอะไรผู้เฉวียนสวยอยู่ละ
ครับครับ ใช่ครับ ผมดูจากตัวหลังๆแล้วผมว่าเดี๋ยวมีสิบอีกเยอะอะ
บอล มันไปหนึ่งชั่วโมงแล้วตอนเนี้ย <chuckles>
<chuckles>
แล้วเหลือโคตรเยอะเกมเฮียนี่ตัวเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ
ใช่แต่ไม่เป็นไร
เอาจริงไม่เป็นไรเหนื่อยวันนี้วันเดียวแต่ได้หลายคลิป
ใช่ครับฟังไว้นะคนตัดต่อ
ฟังไว้นะคนตัดต่อเหนื่อยคลิปนี้คลิปเดียวแต่ตัดออกมาได้หลายคลิป
คนตัดต่อบอกกูอีกแล้ว <chuckles>
กูอีกแล้วอะเพิ่มเงินนะเพิ่มเงินในต้น
ห้าห้าห้า พร้อมเพย์ด่วน
ต้องลิงก์นะสำหรับผมก็เอาจริงๆคือเป็นคนที่ไม่รู้เพศเลยแบบแวบแรกอ่ะคือดูไม่ออกเลยทุกวันนี้ก็ดูไม่ออกว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่
น่ารักเนาะ
ชอบตรงข้างบนอ่ะที่มันเป็นสีขาวๆมัน feel เหมือนเป็นหมีขั้วโลกอ่ะผมให้เก้าคะแนนเลยผมชอบ
อันนี้กูอยากรู้จริงละเด็กสาวโอเคถูกแล้วไม่ได้ผิดโพเรดาร์เราไม่ได้พังเว้ยไปตรงนี้แน่นอนอ่าอุ้ยเอาว่ะ
ฝากเขียนภาพแล้วหนึ่ง อ๋อเป็นผู้หญิง อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอ่ะ
เอาตรงนะคือดีไซน์สวยหมดแต่ผมรู้สึกว่าเขาเข้มเกินไปเขาเป็นผู้หญิงโหดอะเฮ้ยมันมีร่างแบบเปิดตาให้ดูไหม
อ๋อนี่ไง
แต่ถ้าแค่โมเดลอะคือเป็นจอมยุทธหญิงที่ดูแล้วรู้เลยว่าเก่งแล้วก็เฮ้ยชุดมันเท่นะเอาจริงๆ
แต่จริงหรือชุดสวยมาก
เป็นจอมยุทธหญิงที่เท่สวยอะคือมันระหว่างความสวยกับความเท่รวมกันอะ
อาจารย์เนาะ เป็นพระจันทร์เลยนะผมให้แปดคะแนนจริงหรือผมชอบทั้งตัวเลย
ผมให้เจ็ดคะแนน
ไปไปอยู่แถวนี้แล้วกันนะครับผมชอบส่วนตัวด้วยแหละ
เอ่อโทปาสนี่มากับใครนะมากับเหมยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เอาตรงนะไอองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวเนี่ยผมชอบทุกตัวเลยถ้าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับคือโมเดลดีมากชุดมีความเป็นสีดำมีความเป็นผ้าคลุมสีแดงมีความทรงผมสีขาวเฉดสีแดงตรงตัว
น่ารักเนาะโทปาสเนี่ยผมให้สิบผมชอบเหมือนกัน
เนี่ย ใช่คือโทปาสนี่เป็นคนที่น่ารักอะน่ารักผมให้สิบ
ชอบว่ะ ผมพูดบ่อยละว่าผมชอบโทปาสนะ
อือฮึ
ไม่ต้องรู้หรอกแต่ว่าโทปาสอะเห็นด้วยอินฟลูเอนเซอร์เซียนโจโลฟู
เขา ใช่เขาเป็นวัยรุ่น influ ในเซียนโจเลยนะ
ติดแกมว่ะ
คนนี้ชอบชอบแววตามาก มีความขี้เล่น มีความนี้แล้วก็อย่างที่บอกนะเขาเป็น influ ด้วย
ผมชอบตานะตัวนี้ผมชอบที่ลูกตามากนะครับมันโดดเด่นจริงๆนะใช่มันทองทองออกมาผมให้มันแปด
สวยเหมือนกัน ผมให้แปดเหมือนกันครับ
โอเคครับไว้แถวนี้แล้วกัน
หนึ่งในตัวที่ชอบที่สุดในเซียนโจอีกตัวหนึ่ง
อันนี้คงไม่ต้องมีเรื่องคุยกันแล้วมั้งน่าจะรู้กันอยู่
ผมชอบ character design มาก
แล้วไม่ได้ชอบแค่หน้าในตานะเก่งตั้งแต่วันแรกที่เข้าจนวันสุดท้ายที่ยังอยู่ตอนเนี้ย
ปัจจุบันก็ยังเก่งอยู่
เก่งสัสๆอะดูตาดิ
น้องมีความ น้องเขามีความแบบน่าเอ็นดูอะเก็ตไหม
กูคอสตัวนี้แม่งเลยเนี่ยหัวหัวเนี่ย
ผมให้สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเลยอะสิบ
<chuckles>
เบ็ดอะ
เอาไว้หน้าเหยียนชิงเลย อาเชนติอยู่อะไรนะปัญญาปะ
ปัญญาครับผม คนนี้เขาดูเป็น
พ่อหนุ่มที่หน้าสวยที่สุดในเกมนี้
เขามีความวิ้ง ๆ อะ เขาหน้าสวยแต่อาจจะยังไม่ตรง type ผมนะ ผมจะมีตัวที่ตรง type อีกนิดหนึ่ง มันอีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่งตัว Agency เนี่ย
อีกนิดนึงแต่ตาสวยที่สุดในเกมแล้วมั้งที่ผมรู้สึกอาเจนติสำหรับผมนะ
ใช่ครับ ใช่ สำหรับผมอะ ตรงตา ตรงหน้า ตรงผมอะสวย แต่ตรงชุดสำหรับผมยัง
มันดูขัดกับหน้าใช่ไหม
ชุดมันยังไม่ค่อยว้าวสำหรับผม
มันเป็นไทป์กันแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าผมเห็นเหมือนบอลผมเห็นด้วยว่าเอออาจจะไม่ค่อยชอบชุดแต่ว่ามันมีความพรีเมียมนะเท่าที่ดูอ่ะเป็นพรีเมียมแล้วก็ดูมียศเดี๋ยวเราเป็นกองอัศวินนะเนาะเท่าไหร่ดีแปด
ใช่ครับ เป็นผู้ชายหน้าสวย แปด แปด แปด
อืมอุ้ยของใหญ่